ถ้าเกิดว่า once you เริ่มลดน้ำหนักแล้วรู้สึกว่า journey หรือว่าสิ่งที่ you ทำอยู่มันทำความทุกข์ให้ตัวเองอะจะบอกเลยกลับไปอ้วนเหมือนเดิมแน่นอน
นี่ไง keyword แม้ว่าทำแล้วทุกข์อะไม่ต้องทำเพราะมันไม่
เออ ใช่
sustain
ใช่ทำแล้วทุกข์
ค่ะ
you หยุดเลยอะคือ you ไม่ต้องเริ่มเลย you ไม่ต้องไปทุกข์ให้มันเหนื่อย เพราะว่า you กลับมาอ้วนเหมือนเดิมเออ
ใช่เสียเวลาแน่นอน จริง
พี่ก็เคยผ่านมาแล้ว พี่ว่าผู้หญิงเยอะมากผ่านมาหมด
โอ้ยไม่ก็ลองมาหมด keto cabbage soup
ใช่
ใครอยากรู้จักวิธีจัดการกับความเครียด หรือหาวิธีดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ทั้งทางกายและทางใจ เมย์ขอชวนมาเข้าร่วมกิจกรรม Self Love Club Day เดือนสิงหาคมนี้ รับรองว่าจะได้ทั้งประสบการณ์ดีๆ และเพื่อนใหม่ รีบสมัครกันได้ทาง ไลน์ at Miss Happy Diet นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่ชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ และตอนนี้เมย์ก็ยังอยู่กับพี่เจส
เจเองค่ะ
episode ที่แล้วสนุกมากคุยกันไม่จบนะคะแต่ใครยังไม่ได้ดู
ใช่ หลายเรื่องอืม
ให้พี่เจสแนะนำตัวเองก่อนว่าตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ค่ะเจสนะคะ เป็น online trainer นะคะ ที่ train ออนไลน์มากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีแบรนด์อาหารเสริมของตัวเองด้วยนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ BeFit Balance นะคะ ก็แอบฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แต่ว่าใครที่อยากเริ่มดูแลตัวเอง แล้วก็หุ่นดีแบบไม่เครียดแบบ holistic
อือหือ
ทั้งแบบ mind body อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปติดตามคอนเทนต์พี่เจสดู เพราะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนอกนอกจอว่าเราสองคนกำลังอินกับเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องความเครียดอะไรต่างๆมากมาย
อืม ใช่ อือหือ
แล้วหลายเหตุผลที่ตอนนี้คนทั้งป่วยทั้ง mental health แต่ก็เรื่องสุขภาพลดความอ้วนไม่ได้หรืออะไรก็ตามหลายอย่างมันมาจากเรื่องความเครียดกับคำว่าแบบ
อืม อือหือ
diet นั่นแหละแบบว่า
อืม คือสมัยนี้มันตลกไปแล้วอะการที่เรากินดี เรียกว่าเรากำลังทำ diet
ใช่ วันนั้นเมย์ก็เพิ่งเห็น quote บน Instagram ว่าทำไมนะ
โอ้
การกินดีกินอาหารไม่แปรรูปควรจะเป็นอะไรที่มัน normal
มันเป็นเรื่องปกติอะ
แต่สมัยเนี้ยใครกินอย่างนี้ดูแบบอ้าวแกลดความอ้วนอยู่เหรอ
ใช่
แกดัดจริตกินคลีนหรือเปล่า
เออ อะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่ควรจะเป็นอย่างงี้เปล่าใช่ไหม
ทำไม โอ้แต่จริงๆอ่ะการกินแบบนั้นเนี่ยกินอาหารไม่แปรรูปจริงๆแล้วมันไม่ใช่การ
<coughs>
diet หรือมันไม่ใช่ fad diet วันนี้อยากชวนพี่เจสมาคุยเรื่อง fad diet fad ก็คือคล้ายๆแบบเป็นเทรนด์
อือฮึ เป็น trend มันมีหลายอย่างมากเลยนะ Fad Diet อะ
อะไรที่พี่เจสเคยลองบ้าง
พี่ไม่เคยลองแต่ว่าพี่เคยได้ยิน ลูกศิษย์จะชอบมาถาม พี่จะเจอคำถามบ่อยมาก
ค่ะ
เพราะว่า TikTok มีอะไรมานี่เขามาถามฉันหมดเลย
มีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้
แบบพี่เจสทำไม่ได้ทำได้ไหมคะ diet ไข่ต้ม potato diet อะไรอีกอะมีอะไรหลายอย่างมากเลย fasting เนี่ยมี fasting หลายอย่าง
ไม่เคยเห็นเค้ก diet ด้วยนะกินแต่เค้ก
What
เออคนน้ำหนักลงนะแต่แม้ว่าพังมากเลย
อันนั้นคือยิ่งแย่มากเลยนะ เออ
เออ
จริง แล้วก็แบบ diet หลายอย่างมาก แต่คือซึ่งเอาจริงๆแล้วอะวิจัยเลยนะบอกมาเลยว่า diet เนี่ยที่พี่กำลังจะบอกเนี่ยมันมีผลคือมันมีวิจัยบอกแล้วมันช่วยได้จริงๆ ก็คือ low carb
อืม
DASH แล้วก็มีอันนึง Mediterranean
อ่า
แค่สามอันเนี้ยเมดิเตอร์เรเนียนคืออะไร คือการทานถั่วเปลือกอ่อนเยอะ ผักเยอะ ผลไม้เยอะ เนื้อสัตว์มินิมอลมากๆ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็
อืม
olive olive oil แต่ว่าไม่เยอะนะอ่า
อืมอืม
DASH ก็คือช่วยแบบว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความดัน ลดเค็ม ลดไขมันอิ่มตัว ลดเนื้อแดง
ค่ะ
low carb low carb จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อืม
อันนี้มันก็มีวิจัยว่ามัน work ก็
อืม
low carb เป็นเรื่องปกติเนาะก็ low carb กิน carb น้อย
อืม
แต่อาหารอย่างอื่น ทานผักเยอะ ทานผลไม้เยอะ ทานโปรตีนพอ อันนี้คือโอเค มีวิจัยบอก แต่คืออย่างอื่นเลยเนี่ย อันนี้คือแบบเหมือนคุยกันเอง คือพี่อยากจะบอกว่า fad diet อะไม่ว่าจะเป็น diet อะไรก็แล้วแต่ที่ตัดอาหารทุกอย่างออกแล้วเหลืออาหารอยู่ประเภท เดียว
Juice fast
juice fasting ก็ไม่ดี
นี่เคยลองแล้วนะ
เออ
แต่ไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะมันมันเย็นท้องอ่ะไม่ท้องอืด
มันไม่เหนื่อยเหรอ เออ มันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบไม่สบายตัว
เออไม่ว่า keyword คือความไม่สบายตัวไม่ว่าร่างกายเราฉลาดมาก
เออ เออ
อะไรที่กินแล้วดีเราจะสบายตัวอะไรที่ไม่เหมาะกับเราเราจะไม่สบายตัว
ใช่ ใช
ซึ่งดูได้จาก
่
energy level ไหมตื่นมามี่แรงไหม
ใช อืม
ท้องผูกไหม
อืม
นอนได้หรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยเนาะแต่จริงๆ
อืมใช
พว่ก cabbage soup diet อะไรเงี้ยมันก็เคยทำหมดเลยนะ เคยลองน้ำหนักลง
อืม
แต่ถามว่ามันใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ตลอดไหม
มันไม่ได้อะ
อะอย่างอะอย่างอื่น ถ้าเกิดมันดูเป็นแบบ diet ใหญ่ๆ ที่ไม่ใช่ fad diet เช่นแบบคีโต
อือฮึ
วีแกนอะไรแบบเนี้ยพี่พี่เจสคิดยังไงกับคีโตวีแกนดูเป็นอะไรที่สุด
อือฮึ คีโตถ้าถามพี่อะระยะสั้นทำได้ แต่ว่าพยายามทำคีโตที่แบบไม่มีไขมันอิ่มตัว
clean clean keto
ใช่ ไม่ใช่คีโตแบบแนววิปครีม heavy whipping cream แบบไขมันแบบหนักๆที่แบบที่มันจะทำให้เราเป็นโรคไขมันอ้ออุดตันในหลอดเลือดอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าถามพี่เพราะพี่เป็นคนกิน
<sighs> คอเลสเตอรอลไปก่อน
plant based ใช่ไหมถ้าถามพี่อ่ะพี่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนกิน
ค่ะ
plant based นะเหมือนพี่รู้สึกว่าสุดท้ายคือเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ใช่ herbivore
อืม
แล้วเราไม่ใช่ carnivore เราเป็น omnivore herbivore คือเขากินแต่พืช พวกสัตว์กินพืชทั้งหลายอะค่ะ พวกนี้ลำไส้เขาจะยาว มันจะดูดซึมสารอาหารได้เยอะ
อืม
เอ่อ carnivore ลำไส้เขาจะสั้น คือเขากินเนื้อสัตว์เข้าไปแป๊บเดียวเขาก็ออกอย่างเงี้ยแต่เราเป็นเหมือนตรงกลางอะลำไส้เราจะแบบความยาวคืออยู่ตรงกลางอะระหว่าง
อืม
herbivore กับ carnivore เพราะฉะนั้นอะเราทานได้ทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผัก แต่ด้วยความที่ความเป็น plant based community ความเป็น vegan อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะอนุรักษ์มากกว่านั้นไงเขาก็เลยเลิกกินเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก
อืม ค่ะ
global warming ไม่ว่าจะเป็น environmental friendly หรือปลูกอะไรเพื่อที่อะไรกินให้สัตว์กินหรืออะไรเงี้ยมันทำร้ายโลกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าถามพี่อะถ้าเกิดว่าเอาเป็นแบบที่มันอยู่ตรงกลางจริงๆอะเราก็สามารถหาสัตว์หรือหาเนื้อสัตว์ที่มัน free range wild caught fish
อื มอืม
เป็นแบบ grass fed meat พวกเนี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเวลาที่เราเลือกอาหารได้อะค่ะ มันดีทั้งต่อกับโลกด้วย แล้วก็ต่อกับร่างกายเราด้วย แล้วแต่ละคนอะร่างกายมันต่างกันหมดอะบางคนบอกว่าอย่างน้องเมย์อย่างเงี้ยที่เคยบอกว่าเคยทำ fasting
ค่ะ
แล้ว
อ๋อใช่เราเคยคุยกันเรื่อง
ระบบไม่ดีอ่า <coughs> ใช่
ไอเอฟ ไอ เอฟ เป็นอะไรที่มีประโยชน์เยอะมาก แต่เมย์ทำงดมื้อเช้า ท้องผูก
อืม
ประจำเดือนมาไม่ตรงทำมาตั้งห้า
อืม
ปีนะ ก็คือเอ้ยช่วยเรื่อง
อืม
sugar craving อะไรเงี้ยดีมาก จนไปเจอแพทย์แผนไทยแผนจีน เขาก็บอกว่าระบบย่อยไม่แข็งแรงให้กลับมากินข้าวเช้า
อืม อือฮึ
ถ้าจะงดให้ไปงดมื้อเย็น
อือฮึ
ซึ่งเรางดมื้อเย็นไม่ได้ ตอนนี้คือกินสามมื้อ น้ำหนักก็ไม่เห็นจะขึ้นเลย
ใช่
แต่ท้องหายผูกประจำเดือนมาตรงขึ้น
อืม อืม
แม้ว่าสุดท้ายอ่ะเราเป็นหมอที่ดีที่สุด
เราต้องฟัง ใช่ เราต้องฟังตัวเองอืม
ดูว่าอะไรเหมาะกับร่างกายเรา แล้วแม้ว่าไม่ใช่แค่อะไรเหมาะกับร่างกายเรานะ แต่ละฤดูแต่ละอายุมันก็ไม่เหมือนกันด้วยอ่ะทุกคน
แต่ละช่วงเวลาก็ไม่เหมือน ลงช่วงวันของเดือนก็ไม่เหมือนอย่างอย่างเงี้ยอย่างน้องเมย์พอกลับไปกินข้าวเช้าแล้วดีขึ้น แต่บางคนกลับทำ ไอ เอฟ แล้ว
ดีขึ้นใช่แปลว่าต้องลองกับตัวเอง
perfect ดีขึ้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแปลว่ามันไม่จำเป็นต้องมา
ใช่
label ว่าตัวเองเป็นการกินชนิดไหนอะไรเงี้ยเพราะการให้กรอบตัวเองผ่านประสบการณ์ตัวเองนะว่า
ใช่ เออ
การต้องบอกว่าช่วงนี้ฉันกินวีแกนช่วงนี้ฉันแต่ไม่ได้บอกว่าคนเป็นอย่างนั้นไม่ดีนะคะแต่แค่ต้องดูจริตตัวเองอะอย่างเมย์เป็นคนที่ถ้าเกิด่มีกรอบแล้วมันจะเครียดไงช่วงนี้ฉันเป็นคีโตช่วงนี้ฉันเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีความเครียดต่อร่างกาย
อืม ใช <clears throat> อืม ใช่
โดยที่ไม่จำเป็นอะเช่นช่วงก่อนประจำเดือนมาเมย์อาจจะ
อืม
crave แบบธาตุเหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะอยากกินเนื้อสัตว์ก็ได้แต่การที่เรามีหัวโขนแบบนั้นอยู่อะมันทำให้เรากินไม่ได้ก็เลยแบบอ้าวทำไมไม่ตอบโจทย์ร่างกายตัวเองแต่จริงๆวีแกนก็มี
อืม ใช่
iron จะกินอะไรก็ได้อะคือศึกษาหน่อย
ใช
แม้ว่า plant based เป็นอะไรที่ดีมากแต่ต้องมีความรู้ในการกินให้ไม่สะให้ไม่ขาดสารอาหารเนาะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ plant based มันมี iron ไหมมันมี แต่ว่าอยู่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการดูดซึมของ iron จาก plant น่ะกับจากเนื้อสัตว์อ่ะมันต่างกัน
อืม
แต่พี่จะบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันเยอะมาก จากเนื้อสัตว์อาจจะประมาณ ยี่สิบ แต่จาก plant สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่า
อ่ะเห็นไหมความต่างกันน้อยมาก แล้วคนก็จะชอบบอกว่า you แบบกิน plant you ต้องขาด iron โน่นนี่คือแบบ
อืม
you ต้องคือเหมือนถ้ามีความรู้จริงๆอ่ะคือ you จะเข้าใจเลยว่า เออ จริง ๆ แล้วสิ่งที่เรากินอยู่อ่ะ มันไม่ได้แย่นะ แล้วมันก็สารอาหารพอด้วย ไม่งั้นพี่คงทำไม่ได้ถึงห้าหกปีอ่ะ
อืมอืม
เพราะพี่เป็นคนออกกำลังกาย แล้วพี่ต้องสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
นึกออกปะคะแล้วพี่ก็รู้ใช่
ก็คือต้องหาความรู้
เมื่อก่อนพี่ก็เคยแบบเฮ้ย plant based พอพอพอแต่สุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องมาหาอาหารเสริมกิน
อ่า
เพราะว่าฉันกินไม่ไหวจริงๆ เพราะพี่เป็นคนที่กิน plant based แบบ no process
อ๋อต้องกินเยอะมากเลยนะ
ใช่ แล้วโปรตีนมันไม่พอหรอกให้พี่นั่งกินเทมเปวันละครึ่งโลอย่างเงี้ย
ค่ะ เออเออเออ อ่า
ใครไปเคี้ยวไหวอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ต้องไปหาแบบอาหารเสริมอย่างอื่นทานอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อืม
แล้วพี่ก็เลยบอกเลยว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคน ถ้าเกิดว่า you อยากจะเปลี่ยนเพื่อที่จะตามเทรนด์ you ไม่ควร และเยอะมากที่แบบอยากจะเปลี่ยนเพราะตามเทรนด์และไอ้พวกที่ตัดอาหารหลายๆอย่างออกแล้วกินอยู่อย่างเดียวอ่ะขาดสารอาหารเลยหนึ่งสองกล้ามเนื้อหายบางอย่างมันไม่มีโปรตีน
ค่ะ ค่ะ
สามพอวิตามินขาดแล้วระบบเผาผลาญเราจะแย่ลง เวลาเราตัดอย่างพวก potato diet อันเนี้ยไม่มีไขมันร่างกายดูดซึมวิตามินบางตัวไม่ได้
อ่า อ่าอ่า
เอ ดีอีเคไม่ได้
ค่ะเหี่ยวนั่นน่ะ
ใช่
<chuckles>
แล้ววิตามินดีสำคัญมากกับการสร้างกระดูกกับ
การนอนด้วย
กับความสุขกับการนอนหลายอย่างมากเลยอ่ะมันมันไม่ควรเลยที่จะมานั่งทำ
ค่ะ
fad diet เพื่อที่จะคิดว่าแบบฉันอยากจะลดน้ำหนัก แต่คือคนที่จะลดน้ำหนักให้มันได้แบบ success จริงๆอ่ะต้องทำ diet ที่มันเข้ากับตัวเองเป็น lifestyle sustainable เราทำไปได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า once you เริ่มลดน้ำหนักแล้วรู้สึกว่าเจอนี่หรือว่าสิ่งที่ you ทำอยู่มันทำความทุกข์ให้ตัวเองอ่ะจะบอกเลยกลับไปอ้วนเหมือนเดิมแน่นอน
นี่ไง keyword แมวว่าทำแล้วทุกข์อะไม่ต้องทำเพราะมันไม่
เออ ใช่
sustain
ใช่ทำแล้วทุกข์ก็อยู่หยุดเลยอ่ะคือ
ค่ะ
you ไม่ต้องเริ่มเลย you ไม่ต้องไปทุกข์ให้มันเหนื่อยเพราะว่า you กลับมาอ้วนเหมือนเดิมเออ
ใช่เสียเวลาแน่นอน จริง
พี่ก็เคยผ่านมาแล้ว พี่ว่าผู้หญิงเยอะมากผ่านมาหมด
โอ้ยมันก็ลองมาหมด keto cabbage soup แต่ตอนนั้นลองเพราะเราอยากรู้ด้วยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายซึ่งลองมาเยอะมากอะทุกคน
ใช่ อ่า อืม
สรุปแล้วไม่ต้องอยู่ใน diet อะไรเลยกิน
เออ
ทุกอย่างให้หลากหลาย อะไรที่มาจากธรรมชาติ process น้อยไม่ต้อง
ใช่
label
ใช่
ร่างกายอยากกินอะไรวันนั้นกิน
ใช่ แล้วพวกอาหารเสริมอย่างเงี้ยค่ะ
จบ
พี่จะบอกว่าวิตามินน่ะเอาจริง ๆ มันไม่ใช่ว่าทุกคนกินเหมือนกันทุกคน บางคนมีอยู่แล้ววิตามินในร่างกายพออยู่แล้วไปกินเพิ่มมันขับออกเท่านั้น เพราะมันมีวิจัยบอกเลยว่าวิตามินที่ร่างกายเรามีพออยู่แล้วแล้วเราไปกินเพิ่มอะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เหมือนแบบแบบอย่างบางคนบอกว่าเรื่อง anti aging กิน เอ อี ซี อย่างเงี้ย ถ้าร่างกายมี
ค่ะ
เอ อี ซี ครบอยู่แล้ว
แล้วเขาจะรู้ได้ไงเขาต้องกินอะไรไปตรวจเลือด
เท่านั้น ตรวจเลือด คืออย่าแบบไม่ต้องถามใครอะไปตรวจเลือดเลย
สุดท้ายหาความรู้ไปตรวจเลือดทดลองกับตัวเองว่า
ใช่ ใช
work ไม่ work ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเพราะมันไม่เหมือนกันเนาะ
่ พี่ ใช่สองสิ่งที่พี่อยากให้ไปตรวจจริงๆ คือวิตามิน deficiency กับ food intolerance เพราะว่า
อืม
food intolerance อะความแพ้ของอาหารนะมันมีผลต่อสุขภาพมากจริงๆ แล้วคนไทยอะกว่าแบบเกินครึ่งอะแพ้นม แต่ไม่รู้ตัว
โอ้ ใช่
แล้วมันทำลายผนังลำไส้ทำให้แบบพวกแบคทีเรีย แล้วก็สารพิษเข้ามาสู่ในร่างกายเยอะมากขึ้น พวกปวดตามข้อพวกสิวขึ้น พวกเป็นผื่นแบบเป็น patch อย่างเงี้ยมาจากอาหารที่เรากินมาจากผนังลำไส้ที่อ่อนแอทั้งนั้นเลย
ไปอ่านเรื่อง
แล้วมันก็
gut health ตอนนี้มัน่
ใช
มี research แล้วมันสำคัญต่อทุกอย่างเรื่องอารมณ์
ใช่มันสำคัญมาก ใช
ความอ้วนผิว
่ อืม
ทุกอย่าง
อืมโอ้ยถ้าให้พูดอะยาวกว่านี้เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ยาวแต่สรุปแล้ว
อืม
fad diet
ไม่ควรทำค่ะ
เสียเวลา
เสียเวลา
เสียอารมณ์
เสียอารมณ์เหนื่อยด้วยอ่ะ แล้วมันไม่มีความสุขด้วย
เท่าที่ฟังเมื่อกี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากหุ่นดีแบบยั่งยืน
อืม
กินอาหารให้หลากหลาย กินอาหารจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ดู reaction จากร่างกาย
ฟังร่างกาย
ว่าเรา happy ไหม มีแรงในการตื่นออกมาใช้ชีวิตไหมแค่นี้เลยสำคัญก็คืออย่าเครียด
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
พอเครียดเราจะพัง
เครียดแล้วหนักกว่าเดิมเลยนะ กินดีเท่าไหร่ถ้ามีความเครียดอะ
<laughs> เปลืองเปลืองอาหารที่กิน
พังเหมือนเดิม เปลืองเออ จริง
ใช่เนาะก็ประมาณนี้เองง่ายๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
อย่าเครียดกินอาหารจากธรรมชาตินะคะขยับร่างกายเยอะๆ
ถูกต้องเลยค่ะ อือหือ
ไม่ต้องเข้ายิมก็ได้
เออไม่ต้องเข้ายิมก็ได้
ใช่
แค่เดินเยอะ
โอเค วันนี้มาแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความ
ๆมากๆค่ะ
ต้องขอบคุณพี่เจสมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจที่มาอีกรอบหนึ่งค่ะ <laughs>
ถ้าชอบนะคะ ก็คอมเมนต์ชวนพี่เจสมาอีกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ